ซัดแหลกกันต่อนะครับกับมวยคู่นี้ครับพิกัดที่ 58 กิโลกรัมนั่นเองนะครับเป็นการฟาดฟันฝีมือนะฮะของแม่ไม้มวยไทยครั้งสำคัญครับมวยอันตรายจากสงขลาปะทะขาบวกจอมซ่าดาวรุ่งจากเมียนมานั่นเองนะครับใครจะเป็นผู้ชนะต้องติดตามชมกันให้ดีๆด้วยนะครับและแน่นอนนะครับถ้าใครสามารถใช้แม่ไม้มวยไทยน็อกฝ่ายตรงข้ามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอนะครับเข้าลอยหรือว่าศอกกลับแอตซินจ่ายทันทีครับ 10,000 บาทครับแต่ถ้าใครสามารถนะฮะจระเข้ฟาดหางให้คู่ต่อสู้น็อกได้นะครับรับทันทีเลย 30,000 บาทจัดไปเต็มๆครับผม This is the fifth bout of the night, Thai versus the fighter from Myanmar. In the blue corner, at the age of 16, at 168 centimeter with a record of 46 fight, 39 win. Please welcome So Twai from Myanmar. นี่คือดาวรุ่งจอมบุกครับร่างกายแข็งแกร่งนะฮะอาวุธหนักหน่วงใจเกินร้อยเคยน็อกนักมวยไทยมาแล้วด้วยนะครับผม In the red corner, 23 years old, at a height of 170 centimeter, with a record of 75 fight and 55 win. Please welcome ปีใหม่เอราวัณจากสงขลาไทยแลนด์ ดาวดังเวทีมาตรฐานนะครับพร้อมลุยทุกนาทีเจอมวยดีมาเยอะครับผมอาวุธอันตรายทุกดอกทักษะดีวงในแกร่งประสบการณ์เพียบ สำหรับผู้ตัดสินของเราบนเวทีครับคุณสิทธิชัยอินเอียดครับ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับมาถึงคู่ที่ 5 แล้วครับสำหรับ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับ พิกัด 58 กิโลกรัมปีใหม่เอราวัณวันนี้เจอกับไอ้หมัดยาสั่งจากเมียนมาโซทวาย
ถ้าตามสายตาด้วยประสบการณ์ในการนั่งบรรยายมวยก็น่าจะเป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ นี่คือปีใหม่เอราวัณครับลูกชายของลุงกัลยาศักดิ์สิงห์ทองครับอดีตนักมวยชื่อดังเหมือนกันครับคุณพ่อยกครอบครัวมาเชียร์จากจันนะเลยครับนักสู้จากจังหวัดสงขลาครับ ปีใหม่เอราวัณปีนี้23ปีครับ175 170ครับ75ครั้งชนะ55เดี๋ยวไปดูโซทวายครับขวัญใจผู้บรรยายอีกคนหนึ่งครับนักมวยจากเมียนมาครับ
เมื่อวานทางด้านของโซมิอองนี่แม่ติดเทรนด์ในโลกโซเชียลไปแล้วครับคราวนี้ครับวันนี้ถึงคิวของโซทวายจากเมียนมาครับ
ครับ
วัยแค่ 16 ปีสูง 168 เซนติเมตร มาจากโรงเรียนวิสุทธิรังสีนะครับภายใต้การสนับสนุนของอาจารย์หงดีศรีเสนครับผู้อำนวยการโรงเรียน วิสุทธิรังสีจากกาญจนบุรีครับ
เป็นโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สนับสนุนนักมวยจากเมียนมาครับ เป็นเรื่องดีครับเป็นสารสัมพันธ์ที่สวยงามครับ เพื่อนมนุษย์เกิดมาแล้วต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันหน้าที่ของสิทธิชัยอินเอียดครับทำหน้าที่ เป่าจอมพุ่งจอมเซฟกางเกงขาดไป1ตัวแล้วนะครับ อยู่ที่ช่อง8
รางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซินครับยังรอมอบอยู่นะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับ
ครับ
ทำได้แอนเตอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางมอบให้ 30,000 บาทครับ
ครับ สายมือหน้าจอครับคุณพ่อครับรุ่งกัลยาศักดิ์สิงห์ทองครับ มาบริกรรมคาถานักชกสายเลือดมุสลิมครับจากจะนะสงขลา นกเขา เสียงดีนะครับที่สงขลา
ส่วนทางด้านโซทวายนะครับตอนนี้ก็เชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หรือว่านักเรียนจากโรงเรียนวิสุทธรังสีก็น่าจะชมช่อง8กดหมายเลข27นะตอนนี้ครับลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ เป็นโรงเรียนดังนะครับโรงเรียนวิสุทธรังสี โรงเรียนเพื่อนเก่านี่เองครับ โรงเรียนดัง ประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับนี่เป็นสารสัมพันธ์นะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับเพื่อนมนุษย์แต่ว่านี่มาเก่งกีฬามวยไทยเหมือนกันคู่นี้ดูดีๆครับเก่งทั้งคู่ครับโซทวายนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ใครที่เป็น FC ช่อง8นี่เห็นลีลาอยู่แล้วนะครับ นี่ครับดูจังหวะเตะอ้าวสวยนะครับ ทางด้านของปีใหม่นี่เป็นดาวดังจอตู้อีกคนหนึ่งครับปีใหม่
ดูแลแข้งซ้ายไม่ธรรมดาครับทางด้านของปีใหม่ครับ
ครับ
โอ้โหแต่ว่าขวาของโซทวายนี่ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
อ้าวครับ พระเอกเจอพระเอกแล้วครับงานนี้นี่แค่คู่ที่5นะครับ คู่ที่6คู่ที่7รออยู่ครับ
โอ้โหสายเสียงดังฟังชัดครับปีใหม่ เตะแบบเนื้อต่อยแบบเน้นๆเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่นี่ยกทีมมาตั้งแต่ จะนะถึงภูเก็ตนี่ตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ มาเชียร์ลูกถึงขอบสังเวียนเลยครับครับซ้ายกับขวาครับละเอียดเนียนตาทั้งคู่เก่งทั้งคู่ครับ นักมวยก็เก่งกรรมการก็มันครับบนเวที รวมดาวดังเลยครับนาทีนี้ช่อง8นั่นครับโปรโมเตอร์สมนึกพัฒน์บุรีครับ นั่งยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียมแล้วครับมวยสนุก
ถือว่ามารุ่นเดียวกันแล้วครับทางด้านของโซมิอ่องโซทวายแล้วก็เวโรครับ
นู่นครับโซมีออกมาเป็นพี่เลี้ยงครับคุณมรุต เมื่อวานก็ต่อยสนุกครับ
อ้าวไต่ลุดครับโอ้โหยิง 1-2 ครับปีใหม่ เจอเข้าไปยังเฉยๆครับ
สายล้วนๆครับปีใหม่
โซทวาย
นี่เป็นเยาวชนหนังตัวอย่าง3ชายแดนจังหวัดภาคใต้เลยครับยึดกีฬาเป็นอาชีพครับ ดูลีลาครับแม่ สายเนียนตาครับเด็กคนนี้ สายเลือดดีครับบล็อกดันหน้าไว้
ออกอาวุธสวยงามจริงๆนะครับทางด้านของปีใหม่เอราวัณครับ ประเภทซ้ายทั้งแถบอีกคนหนึ่ง
โอ้โหดูครับมาเป็นชุดนะครับดูครับปรับสไตล์นะครับมาต่อยช่อง8ปรับตัวให้เร็วครับ อย่าเป็นพ่อบุญรับโอ้ยโอ้ยแทงน็อกเลยครับ รอดไม่รอดครับโซทวาย แต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่โดนเนียนๆหนักๆทั้งนั้นครับ
เจอศอกงัดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ ยังสู้ครับทางด้านของโซทวาย
แม่
โอ้โห
นักสู้จากสงขลานี่ดินแดนน้ำเค็มอยู่แล้วครับ ฉลามพอเห็นคาวเลือดก็ต้องจู่โจมแล้วล่ะครับ แต่อย่าเพลินนะครับโอ้ ยเตะเข้าตรงไหนครับ
สะเทือนทั้งร่างครับ
โอ้โหหนักจริงๆครับตีนซ้ายแข้งซ้ายของปีใหม่ โอ้โห น็อกยกแรกเลยครับมาครับจำชื่อเด็กคนนี้ดีครับปีใหม่เอราวัณครับนักสู้จากจนะสงขลา แม่เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับโดนตรงไหนครับ
โอ้โห
รอสักครู่ครับโอ้โห
โอ้โหยังนอนดมยาดมอยู่นะครับหนักจริงๆครับ
โอ้โหฟังเสียงแต่ละดอกขนาดนั่งบรรยายนี่มีเสียงครอบที่หูนะครับ บักบักบักเข้าไปครับ
นี่เจอไปก่อนหนึ่งนัดนะครับสำหรับโซทวายครับแต่ว่ายังแข็งใจลุกขึ้นมาสู้ต่อ
แม่กับจนะเพื่อน ร่วมค่ายเพื่อนร่วมเรียนนี่แม่เฮเลยครับดูครับภาพช้าๆชัดๆครับ ถ้าเลยหัวไหล่นี่เป็นก้านคอนะครับรับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินได้นะครับ แม่ไม่ใช่ครับมุมนี้ยังไม่เห็นนะครับ แต่มาอุ้ยไปโดนหนอกดูภาพช้าอีกทีนะครับดูมุมนี้ครับ เหมือนท่อนแขนไปฟาดกระโดงคางครับ แม่ภาพมันเร็วครับเดี๋ยวดูอีกทีครับดูหลายๆมุมครับไม่ต้องรีบครับเวลาเหลือเฟือครับดูกันให้ละเอียดครับนี่ครับน่าจะเป็นนะครับเป็นก้านคอนะครับ เลยหัวไหล่ไปแล้วนะครับเป็นก้านคอครับ ขออีกทีได้ไหมครับขออีกทีครับทีมงานครับมีเวลาหรือเปล่าครับขอชัดๆนะครับ เพื่อความละเอียดนะครับรางวัลพิเศษเราอยากจะมอบให้อยู่แล้วนะครับ มุมนี้ไม่เห็นนะครับแต่มุมเมื่อสักครู่น่าจะเห็นครับมุมที่เลยหัวไหล่มาครับ ขออีกทีครับช้าๆชัดๆนี่โดนไปก่อนครับสัญญาณเตือนครับดูดีๆครับช่วยกันดูครับถ้าเลยหัวไหล่นี่เป็นก้านคอแน่นอนครับ ดูช้าๆชัดๆครับ โอ้โหโดนครับชัดเจนครับชัดเจนครับ เลยหัวไหล่จริงๆครับเลยหัวไหล่แล้วครับ นี่ครับดูมุมนี้ครับเปี้ยงเข้าไปครับ ดูอีกดอกนะครับทีมงานตัดต่อมืออาชีพทั้งนั้นใจเย็นๆครับช่วยกันดูเพราะว่าน็อกยกแรกครับ บับครับรับไปเลยครับอย่างนี้เลยหัวไหล่ครับชัดเจนครับ แม่รับรางวัลพิเศษจากไทยนครพัฒนาครับ พร้อมแล้วไปพบกับน้องจอมยุ่งคุณธานิตชุติมาก่อนครับ
ออกมาแล้วนะครับ โอ้โห การน็อกโดยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ เตะก้านคอไปในยกแรกเลยนะครับ แอตตาซินแจกทันที 10,000 บาทครับผม And the winner is the red corner ปีใหม่เอราวัณ from สงขลา ไทยแลนด์
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์